ดีค่ะสองสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Official trailer ออกไปแล้วเนอะ
อื
เป็นยังไงบ้าง
ม ก็อยากดูผลตอบรับนะว่าเป็นยังไงบ้างหวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าตอนพวกเราดูคืออื้อเขิน
หวังว่า ใช่ อืมเขินปิดตาแป๊บหนึ่งเลยค่ะปิดตาไปครึ่งอัน
<laughs> ใช่
พี่ออมมีซีนไหนไหมที่แบบเห็นใน official trailer เรารู้สึกชอบมาก
โหต้องเลือกเหรอคะไม่เลือกได้ไหมชอบทุกอย่างเลยชอบทุกซีนเลยค่ะ
อ๋อระหว่างชอบในซีรีส์กับชอบโฟกชอบอะไรมากกว่ากัน
ก็ต้องโฟกใช่ไหม
อ่าใช่ไหมล่ะ เขาไวคนนี้เขาไวตลอด
เออ ยังไงว่าไงพี่ออมชอบไหนมากกว่ากัน
ชอบทั้งหมดเลยนะเราเป็นคนไม่เลือกถ้าสมมติว่าชอบโฟกมากกว่าใช่ไหมเดี๋ยวทีมงานเขาก็จะเสียใจที่เขาว่าเออตั้งใจทำมาแต่ว่าถ้าบอกว่าเลือกทีมงานเลือกเรื่องเดี๋ยวโฟกก็จะเสียใจ
เขาเป็นคนไม่ค่อยเลือกอะไร อืมแล้วไม่กลัวน้องโฟกน้อยใจเหรอ
ไม่เป็นไรน้องโฟกง้อตัวเองน้องโฟกบอกโอ้ยล้อเล่นล้อเล่นชอบน้องโฟกเหมือนกัน
อื
เอออ่ะน้องโฟกล่าเป็นยังไงคะดูเราหนูชอบซีนไหนสุดลูก
ม จริงๆแอบเหมือนพี่ออมว่าชอบทุกซีนไม่ขอเลือกได้ไหมว่าซีนไหนจะเป็นที่สุดเพราะว่าเราก็ตั้งใจทุกซีนเลยเนาะแล้วก็ออก่มาก็คือชอบชอบหมดเลยภาพเพิ่มแบบทุกอย่างคือใช่ลงตัวสุดๆ
ใช ละมุนมากเลย
เออแต่ว่ามันก็แบบมีหลายๆซีนเนอะที่น่าประทับใจเราแบบมีซีนทะเลหลาย
ใช่
อ่าใช
คนที่ทุกคนรอค่อย
แต่ถือว่าครบนะคะหมายถึงแบบมีทั้งซีนที่น่ารักหวานๆมีซีนเพื่อนซีนครอบครัวซีนพี่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีแบบทุกอารมณ์เลย
ถูก ใช่
แต่จะไม่พูดไม่ได้เนอะมันก็มีฉากซีนแบบใกล้ชิดอะไรอย่างงี้
อ้า ย
ถ่ายทำนานไหมถ่ายทำนานไหม
ไม่นาน
อะไรนะคะ
ถ่ายทำนาน
ซีนใกล้ชิด
อ๋อถ่ายทำนานไหมไม่นานเนาะ
ไหม
ไม่นานเลย
ไม่นานเลย
อันนี้เราแบบว่า take เดียวผ่านเลยหรือว่าแบบ
ส่วนมากจะเทคเดียวผ่านค่ะ
เทคเดียวผ่านใช่ <laughs>
เออ อันที่เราเห็นก็คือ take เดียวผ่านเลยเหรอ
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ซีนนั้น
ซีนนั้นจะเป็น take เดียวผ่านเลย
เออหลายๆคนดูแล้วแบบแอบปีนเขินแบบว่า
เออ เออ เราก็บิดเขินเหมือนกัน
เราปิดตาไปเลยค่ะ
เรียกได้ว่ากองทัพโปรดักชั่นก็คือปล่อยออกมาแบบให้ได้กรี๊ดเลยนะ
เออ
จุกจุก แต่ว่าตอนที่เราเล่นเสร็จเนาะแล้วเขาแบบว่าสั่งคัดแล้วก็ฮะ
คัดแล้วเหรออย่างเงี้ย
คัดแล้วเหรอคะงง
<laughs> ใช่
เออทำไมมันแบบมันไม่อยาก cut หรอพี่ออม
พี่ออมไม่ยอมคัดค่ะส่วนใหญ่
หึ
อ้าว ยังไงสิพี่ออม
บ้า อะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ
แก้ข่าวให้หน่อยใครดู
เออ ยังไงสิ
เธออย่าเขินเธออย่าเขิน
พี่แนทพี่เคอยู่ไหนอ่ะ
เออ แต่พี่ออมเป็นไงมันปลื้มปิ่มพอแบบทั้งทุกอย่างมันแบบเรามาถึงจุดที่มันกำลังจะถึง
เออละรู้สึกว่าตอนนี้คือโล่งใจเพราะว่าถ่ายทำใกล้จะเสร็จแบบใกล้เต็มทีแล้วแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่แบบมันก็ยิ่งใกล้จะออนแล้วมันคือวันที่5นี่เองอีกไม่กี่วันออมก็รู้สึก่
ใกล้จะเสร็จแล้ว ใช
หนึ่งก็คือ ที่ดู trailer มาแอบหายเหนื่อยเพราะว่าเราสองคนก็ทำเต็มที่มากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบตื้นตันที่เฮ้ยเราถึงวันนี้แล้วอะที่แบบว่า
ใช่เรามาถึงแล้วอ่ะ <laughs> ที่เรารอคอยกันมา
ที่แบบว่าเรารอคอยกันมาใช่อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่แบบดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเราทั้งสองคนเนาะ
ใช่ค่ะ ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยเพราะนี่ก็เป็นเรื่องแรกของโฟกเลยใช่
ใช่
แต่หลายคนบอกว่าแบบโฟแบบว่าเหมือนคุณการเลยนะคือแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ยซีนแววตาเขา
ไหนไหนขอหลีกขอหลีกนั้นนะ
เออ
อุ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว
เหรอคะ
spoil
อ่า
ที่อันเนี้ยที่คุณชอบพูดอ่ะ
เอ้ยได้เดี๋ยว spoil ดิฉันอ่ะนะดิฉัน
ดิฉัน ไหนไหนเดี๋ยวไปดูนะคะ
โฟกรายงานค่ะ
อ่า
แต่เขาบอกว่าแววตาคุณแบบว่าน่าหลงมากเหมือนแบบ อะไรอ่ะเหมือนแบบว่าหลุมดำในอวกาศจริงหรือเปล่าพี่ออม
โอ้ย จริงหรือเปล่า เธอชอบดวงตาเราไหม
ไหน
เอออุ้ยเขาให้เขาชอบแค่ดวงตาเหรอต้องให้เขาชอบเราด้วยสิเขาโต
เขาชอบหนูอยู่แล้วจริงๆแล้วเขาแค่ปากแข็ง
เออ พี่ออมยังไงนี่มันแก้มแดงจากปัดหรือว่ามันเป็นจริง
วันนี้พกมาด้วยเนี่ยบัตรปัดตลอดเวลาเลย
เออเรียกได้ว่าแต่วันนี้ต้องแอบชมนะพี่ออมสวยไหมพี่ออมสวยไหมโฟ
สำหรับหนูพี่ออมสวยทุกวันเลยอะค่ะ
สวยออมตอบเองก็ได้อันเนี้ย
<laughs> เขาก็สวยทุกวันในสายตาหนูนะ
จริงดี
อ่าแล้วโฟล่าสวยไหมสวยไหม
สวยทุกวันเหมือนกันสวยทุกวินาทีสวยทุกเศษวินาทีเลย
โอ้โห
อืม
ชนะ
เรียกได้ข่าวว่าเห็นแบบมีคนมากระซิบบอกว่าอุ้ยชุดนี้พี่ออมเป็นคนเลือกให
ใช่คือ่เขาเป็นคนเดินหนูเดินเข้าร้านมาปุ๊บเขายื่นเลยว่าน้องโฟกชุดนี้อย่างนี้
ใช้ คืออันเนี้ยเราแบบว่าอยากไป fitting เองเราก็เลยไปที่แบบร้านเลยแล้วก็
ใช่ ใช่
หนูไปถึงก่อนออมไปถึงก่อนออมก็เลยแบบว่าเอ๊ะตัวนี้มันต้องโฟกแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยออมก็เดินไปหยิบจากราวแล้วก็แบบเอามาไว้เลยแล้วก็บอกว่าอันนี้เดี๋ยวให้โฟกลองก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นไปถึงก่อนกับบีเบล
มันต้องโฟกเลยใช่ไหม อ่า
ต้องแบบเดี๋ยวคนอื่นแย่งเพราะชุดนี้ต้องโฟกจริง
ก็ถือว่ามองขาด
เออเรียกได้ว่าแบบนี่แสดงว่าเขาแบบดูแลใส่ใจเราตลอดเลยนะ
สุดๆเขาชอบดูแลถึงเขาก็จะแบบดูขี้บ่นนิดนึงแต่เขาชอบดูแล
ๆเฮ้ย
น้องโฟชอบอะไรในการใส่ใจของพี่ออมมากที่สุด
ชอบอะไรในการใส่ใจชอบ
แบบเวลาเขาสดใส่ใจเราเรื่องไหนแบบเสื้อผ้าเรื่องของกินหรือเรื่องอะไร
เขาใส่ใจเราทุกเรื่องเลยแต่ที่ชอบที่สุดคือ เวลากินข้าวอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าคือจริงๆเราก็ทำเป็นนะแต่พอเป็นเขาทำแล้วมันแบบมันรู้สึกดีเขาชอบแบบ
พอทำให้ทีนึงก็คือไม่ทำอะไรเลยเราแบบ
เขาชอบแย่งไปทำถ้าเวลาเขาเห็นหนูทำเงี้ยเขาก็จะแย่งไปถ้าแบบแกะกุ้งเงี้ยเขาจะแย่งไปแม่เดี๋ยวพี่ทำให้อย่างเงี้ย
มันช้ามันรำคาญเฉยๆเราอะ
เออ อ่ะเราพี่ออมล่ะเป็นอยู่กับน้องโฟเป็นยังไง
เนี่ยค่ะก็เหมือนเป็นคนใช้
เฮ้ยเกินไป
<laughs> ไม่ล้อเล่น
ใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่า
เร็วตลอดเลยนะ
โฟให้พื้นที่พี่บ้าง
อ๋อโอเค
พี่ขอพื้นที่ดี
เนี่ยค่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ออมต้องเจอทุกวันนี่แหละค่ะก็คือถามว่าเป็นยังไงบ้างก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
วอนขอ ไม่แต่เขาเป็นคนน่ารักขี้อ้อนไ
อื
ใช
ง
ม่
หลังๆมาเริ่มเหวี่ยงละ
ไม่ก็ไม่ได้เหวี่ยงนะอ้อนแบบ
ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ได้เหวี่ยงเหมือนคนอื่นไงมันเป็นการเหวี่ยงแบบยังไงเหวี่ยงดิ
ยังไงอะ
ไม่เอาไม่ทำ
บอกเขามันแบบหวานเกินมันก็ต้องมีตัดเออตัดเผ็ดตัดอะไรบ้าง
ใช่เดี๋ยวเธอแบบว่าชอบว่าเราไง
ว่าอะไร
ว่าน้อ อะไรอ่ะเขาชอบพี่ใส่หนู
เออพี่ นี่ไม่เคยว่านี่แค่พูดว่าน้องแค่นี้เลย
เวลาเล่นเยอะๆจะฮือเสียงไม่ออกเลย
อ่ะเนอะเดี๋ยววันที่5นี้เราจะได้ชม EP 0
ใช่
ใช่
EP 0
ค่ะ
ค่ะ
นี้มันจะมีความพิเศษยังไงก่อนที่เราจะไปเจอ EP 1
เรียกว่า EP 0คือได้ทำความรู้จักกับตัวละครทุกคนมากขึ้น
ใช่และ กับตัวเราด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะมันจะแบบประมาณไหนพอ spoil ได้ไหมพี่ออม
คือมันก็เนี่ยแหละค่ะเป็นการรู้จักกับพวกเรามากขึ้นเป็นการที่แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่ามาทำความคุ้นเคยกับตัวเราเองแล้วก็ตัวละครด้วยค่ะก่อนที่จะแบบปูไปถึงเนื้อเรื่อง
เรียกว่าตอนนี้ก็คือได้ประกาศช่องทางการรับชมแล้วเนอะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ไหนฝากแฟนๆซิว่าเราจะได้รับชมทางไหนยังไง
ก็สามารถรับชมได้ทางช่องทางอมรินทร์ช่อง 34 นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 45 ค่ะ
ส่วน uncut นะคะดูได้ใน VTV แล้วก็กากาอูลาล่านะคะเวลาเดียวกันเลย 4 ทุ่ม 45 นะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะ มาจ้า
ขอบคุณค่ะ
ดาราใหญ่กูได้รางวัล
กล้องนี้
จับฉลากได้มาเหรอเนี่ย